สวัสดีค่ะ เด็กๆก็กลับมาเจอครูเพนอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเด็กๆเราอยู่ในหน่วยใหม่แล้วนะคะ แล้วก็ขึ้นปีพศใหม่ด้วยนะคะ วันนี้ตรงกับวันที่ 4 นะคะของเดือนมกราคม พศ 2565 นั่นเองนะคะ เด็กๆนะ สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนเลยนะคะ เด็กๆ เอาละแล้ววันนี้นะคะ สัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนหน่วยที่ 30 แล้วนะคะ เด็กๆ ชื่อหน่วยว่าเรารักประเทศไทยนั่นเองนะคะ แล้ววันนี้นะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้ใน 2 หัวข้อเลยนะคะ เด็กๆ เอาละหัวข้อที่1นะคะก็คือสัญลักษณ์ของความเป็นไทยนั่นเองนะคะ แล้วหัวข้อที่2ก็คือการแต่งกายนะคะ ชุดประจำชาติของไทยเรานั่นเองนะคะ เด็กๆ เด็กๆอยากรู้หรือยังคะว่าเป็นอย่างไร พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปดูคลิปวิดีโอกันเลยค่ะเด็กๆ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ สัญลักษณ์ความเป็นไทยมีมาอย่างไรนั้น เดี๋ยวเด็กๆไปดูกันเลยค่ะ
สัญลักษณ์ของชาติไทย สัญลักษณ์ของชาติเป็นสิ่งที่แสดงความเป็นชาติ สัญลักษณ์ของชาติไทยเป็นสิ่งที่คนไทยให้ความเคารพและภูมิใจ สิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของชาติไทยมีหลายสิ่งได้แก่ เพลงชาติและธงชาติไทย ตอนเช้าเวลา 8 นาฬิกา นักเรียนยืนตรงร้องเพลงชาติและเคารพธงชาติ เพลงชาติและธงชาติไทย เป็นเครื่องหมายแสดงความเป็นไทยและความเป็นเอกราชของชาติไทย เมื่อเราได้ยินเพลงชาติ เราต้องเคารพธงชาติด้วยการยืนตรง ภาษาไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย ชาติที่เป็นเอกราชจะมีภาษาประจำชาติ ภาษาแสดงถึงความเจริญของวัฒนธรรมของชาติ อาหารไทย เป็นอาหารประจำของประเทศไทย ที่มีการสั่งสมและถ่ายทอดมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน จนเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติ ถือได้ว่าอาหารไทยเป็นวัฒนธรรมประจำชาติที่สำคัญของประเทศไทย พระบรมฉายาลักษณ์ พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของชาติ และเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติ พระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์จึงเป็นสัญลักษณ์สำคัญของชาติไทยที่คนไทยทุกคนเคารพ ศาลาไทยหรือวัด ศาลาไทยเป็นสถาปัตยกรรมประจำชาติที่มีความโดดเด่น ซึ่งสะท้อนให้เห็นภูมิปัญญาของช่างไทย ช้างไทย ช้างไทยเป็นสัตว์ประจำชาติไทย มีความเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ชาติไทย และวิถีชีวิตของคนไทยมานาน
หัวข้อต่อไปนะคะเด็กๆ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการแต่งกายนะคะ ชุดประจำชาติของชาติไทยเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเด็กๆไปดูนะคะว่า ผู้ชายและผู้หญิงนั้นมีการแต่งกายที่แตกต่างกัน และก็สวยงามมากเลยทีเดียว ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปดูคลิปวิดีโอกันเลยนะคะ
เด็กๆรู้หรือไม่คะ ชุดประจำชาติอย่างเป็นทางการของไทย รู้จักกันในนาม ชุดไทยพระราชนิยม โดยชุดประจำชาติสำหรับสุภาพบุรุษ เรียกว่า เสื้อพระราชทาน มีลักษณะคอเสื้อตั้ง เรวคอเสื้อเข้าฉาบอก ครีบรอบคอ ฉาบอก แขนเสื้อ หรือรอยพับแขนเสื้อ กระดุมกลมแบน5 เม็ด คลุมด้วยผ้าสีเดียวกันกับตัวเสื้อ มักเจาะกระเป๋าเสื้อที่แนวเหนือกระดุมเม็ดล่างสุดเล็กน้อย ข้างละ1กระเป๋า กระเป๋าด้านบนตรงอกซ้าย1กระเป๋า หรืออาจจะมีมากกว่านั้นหรือไม่มีก็ได้ ตัวเสื้อมีทั้งแบบแขนสั้นและแบบแขนยาว สำหรับสุภาพสตรีจะเป็นชุดไทยที่ประกอบด้วยสไบเฉียง ใช้ผ้ายกมีเชิงหรือยกทั้งตัว ซิ่นมีจีบยกข้างหน้า มีชายพก ใช้เข็มขัดไทยคาด ส่วนท่อนบนจะเป็นสไบจะเย็บให้ติดกับซิ่นเป็นท่อนเดียวกัน หรือจะมีสไบห่มต่างหากก็ได้ เปิดบ่าข้างหนึ่ง ชายสไบคลุมไหล่ ทิ้งชายข้างหลังยาวตามเห็นสมควร
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้รับความรู้ไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับสัญลักษณ์ของความเป็นไทยนะคะ แล้วก็การแต่งกายของชาติไทยเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะลองยกตัวอย่างนะคะ เด็กๆ ความเป็นสัญลักษณ์ของชาติไทยเรานั้นมีอะไรบ้างคะมีเกี่ยวกับชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะ ซึ่งเราก็มีพระมหากษัตริย์นะคะ เป็นประมุขของไทยเรานั่นเองนะคะ เด็กๆ แล้วก็มีเพลงชาติไทย มีภาษาไทยนะคะ มีภาษาประจำชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารต่างๆนะคะ สัตว์ที่เป็นสัตว์ประจำชาติไทยเด็กๆ รู้ไหมคะ สัตว์อะไรคะ ถูกต้องนะคะ ช้างนั่นเองนะคะ เอาละ เดี๋ยววันนี้นะคะ ครูเพนก็หมดเวลาแล้วนะคะ ครูเพนไปก่อนนะคะ ส่วนใบงานคุณครูจะส่งลิงก์ให้นะคะ จากที่เคยทำใบงานก็เปลี่ยนเป็นลิงก์นะคะ ครูจะส่งเข้ากลุ่มนะคะ แล้วเด็กๆสามารถทำใบงานได้เลยนะคะ โดยใช้มือสัมผัสนะคะ นิ้วสัมผัสแล้วก็ลากโยงเส้นได้เลยนะคะ ส่งคะแนนนะคะ แล้วจะขึ้นหน้าจอ เดี๋ยวคุณครูจะส่งกลับไปให้เด็กๆดูนะคะ ว่าเด็กๆได้คะแนนเท่าไหร่นะคะ วันนี้ครูเพนหมดเวลาแล้วค่ะ ครูเพนไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ